せーの。เด็กหญิง นิยาย
อย่าเพิ่งกดข้าม แวะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดนะคะ กดหรือยัง กดให้หน่อยนะ
คนเราสามารถทำอะไรเพื่อให้ตัวเองมีชีวิตรอดได้บ้าง เหมยหลินไม่รู้ว่าคนอื่นทำอย่างไร แต่นางทำได้ทุกอย่าง ไม่ว่าจะใช้ร่างกาย ศักดิ์ศรีความเป็นคน นางกระหายความอยู่รอด เหมือนดอกไม้ในฤดูใบไม้ผลิที่บานสะพรั่ง รู้เพียงว่าต้องรอดชีวิตเสียก่อน จึงจะสามารถไปต่อ ถ้าไม่มีแม้แต่ลมหายใจ แล้วจะหวังอะไรได้อีก แค่คิดไม่ถึงว่าสุดท้ายแล้วชีวิตตนจะตกอยู่ในเงื้อมือของอ๋องสารเลวมู่หลงจิงเหอ ชายที่จิตใจคับแคบราวกับไส้ไก่ ชายที่ใช้นางเป็นเครื่องมือเอาใจหญิงอื่น ชายที่ถูกนางเอาคืนอย่างเจ็บแสบ คนสารเลว ดอกท้อสีแดง ดอกซิ่งสีชมพูอ่อน ดอกไหนสีขาวบานสะพรั่งไปทั่วท้องทุ่ง กิ่งก้านของพวกมันล้วนพลิ้วไหวไปตามสายลมวสันต์ที่พัดทักทาย ยังมีดอกไห่ถังที่สีสดขึ้นแซมอยู่บนพื้นหญ้าเขียวขจี เดือนยี่เป็นเดือนที่ดอกไม้ผลิบาน เป็นช่วงที่อากาศสดใสและสดชื่นมากที่สุดของฤดู พื้นที่รกร้างเต็มไปด้วยหลุมศพปกคลุมด้วยดอกไม้นานาชนิด แม้จะโดดเดี่ยวแต่กลับไม่เงียบเหงา ชายคนหนึ่งยืนถือแส้หนังอยู่หน้าหลุมศพ เสื้อตัวในสีหมึกสวมทับด้วยเสื้อคลุมสีขาวเงิน ถุงหอมสีแดงดอกซิ่งทิ้งตัวอยู่ข้างเอวอย่างเงียบงัน มีกลิ่นหอมอ่อนจางของดอกกุหลาบป่าโชยมาเป็นระยะ อาชาสีขาวตัวใหญ่เล็มหญ้าอยู่ไม่ไกลนัก ห่างไปอีกหน่อยมีเด็กหนุ่มหน้าตาดีที่ดูอายุยังไม่มากนักยืนรออยู่ เขาปลายตามองมาทางนี้อย่างกระวนกระวายใจเป็นระยะ ชายคนนั้นยกมือขึ้นคล้ายอยากสัมผัสบางสิ่ง แต่แล้วก็ทิ้งมือลงอย่างแข็งทื่อ ความรู้สึกหลากหลายเกินกว่าจะมีคำอธิบายปรากฏขึ้นในดวงตา ก่อนถูกความแค้นใจเข้ามาแทนที่ ผู้หญิง ความตายมันง่ายดายเช่นนี้หรือ มุมปากยกขึ้นเล็กน้อย ก่อนพลิกฝ่ามือฟาดใส่หลุมศพ ดอกไม้ใบหญ้าที่ขึ้นอยู่บนนั้น กระจายขึ้นกลางอากาศ ในสภาพที่แหลกเป็นชิ้นเล็กๆปลิวไปตามสายลม เด็กหนุ่มที่ยืนอยู่เห็นเช่นนั้นก็รีบวิ่งเข้ามาห้าม ในขณะที่ยังมาไม่ถึง ชายหนุ่มฟาดฝ่ามือใส่หลุมศพติดๆกัน จนก้อนดินแตกกระจาย หลุมศพยุบไปกว่าครึ่งหลุม ท่านอ๋อง เขาคิดจะห้ามปราม แต่ก็ไม่กล้าพูดมากไปกว่านี้ ชายหนุ่มไม่สนใจ ยังคงฟาดฝ่ามือใส่ จนกระทั่งเห็นร่างที่เริ่มเน่าเปื่อยด้านใน ไม่มีโลงศพ ไม่มีแม้แต่เสื่อที่ห่อร่าง มีแต่ร่างที่อยู่ในชุดซอมซ่อ นอนนิ่งอยู่ใต้พื้นดิน มดแมลงนับไม่ถ้วนคลานหนีจากร่างของนาง พลังที่รวบรวมไว้ใต้ฝ่ามือถูกระงับไว้ นี่มันอะไร เขามองใบหน้าที่ไม่เหลือเค้าเดิมของร่างที่นอนสงบนิ่ง ถามด้วยน้ำเสียงแหบแห้ง จากมุมที่เด็กหนุ่มยืนอยู่ สามารถมองเห็นดวงตาที่เต็มไปด้วยความโกรธแค้นก่อนหน้านี้กลายเป็นสีแดงก่ำ ทำให้เขาตัวสั่นด้วยความกลัว พยายามสะกดความหวาดหวั่นในใจ อธิบายให้ฟังอย่างร้อนรนว่า ท่านอ๋อง แม่นางเหมยหลินบอกไว้ก่อนหน้านี้แล้วขอรับ นางบอกไว้ว่า เขาปลายตามองเจ้านายอย่างระมัดระวัง เมื่อเห็นว่าอีกฝ่ายมิได้มีท่าทีไม่พอใจใดๆ จึงได้พูดต่อ นางบอกว่าถ้าจะถูกนำตัวใส่โลงหรือห่อด้วยเสื่อ ก็ให้นางได้สัมผัสกับผืนดิน ให้นางได้มอบความอุดมสมบูรณ์กับดอกไม้บริเวณนี้ดีกว่า อย่างน้อยนางก็ยังได้ทำประโยชน์บ้าง ไม่มีเสียงพูดคุยใดๆ มีแต่สายลมอ่อนที่แทรกด้วยกลิ่นหอมของดอกไม้นานาพันธุ์บนภูเขา พัดผ่านซากศพอย่างแผ่วเบา น่าประหลาดที่ไม่มีกลิ่นเน่าเหม็น นางยังพูดอะไรอีก กว่าชายหนุ่มจะเอ่ยปากถามด้วยน้ำเสียงที่แหบต่ำอีกครั้ง เวลาก็ผ่านไปไม่รู้เท่าไหร่ มือที่ทิ้งอยู่ข้างลำตัวสั่นน้อยๆ เด็กหนุ่มไม่ทันสังเกตเห็น เพราะมัวแต่คิดถึงคำถามของอีกฝ่าย จากนั้นก็ส่ายหน้า ไม่มีแล้วขอรับ ลูกกระเดือกที่เห็นชัดของชายหนุ่มขยับขึ้นลง ก่อนฉีกยิ้มเหยเก ไม่มี ไม่มีแล้วหรือ จนถึงวาระสุดท้ายเจ้าก็ยังไม่คิดถึงเขาเลยสักนิด แม้แต่ความเกลียดชังก็ไม่มี คำพูดที่เหลือนี้เขามิได้พูดออกมา ปล่อยให้มันไหลกลับเข้าไปฝังอยู่ในใจส่วนลึก จากนั้นก็สะบัดแส้หนังในมืออย่างแรง เป้าหมายคือร่างที่นอนนิ่ง ท่านอ๋อง เสียงร้องด้วยความตกใจตามมาด้วยเสียงคุกเข่า เด็กหนุ่มวิงวอนเสียงสั่น ท่านอ๋อง ถึงแม่นางเหมยหลินจะมีความผิด แต่คนตายแล้วก็เสมือนตะเกียงดับ ปล่อยให้นางจากไปอย่าง แววตาที่ดุร้ายคล้ายสัตว์ป่าจ้องมองมา ทำให้เด็กหนุ่มถึงกับหุบปาก ไม่กล้าพูดต่อ แส้หนังสะบัดออกอีกครั้ง ครั้งนี้ฟาดถูกร่างที่นอนนิ่งเต็มแรง เจ้าอยากให้ความอุดมสมบูรณ์กับพื้นดินนี้ ข้าไม่อนุญาต
เสียงแส้ฟาดถูกร่างที่นอนนิ่งอย่างแรงอีกครั้ง ครั้งนี้มีเศษผ้าที่ขาดวิ่นติดมาด้วย
เจ้าอยากอยู่ที่นี่อย่างสงบ ข้าไม่อนุญาต
คำพูดรุนแรงที่หลุดออกมานั้น มีเสียงสะอื้นที่แทบฟังไม่ได้ยินแทรกอยู่ จากนั้นเสื้อคลุมตัวนอกก็ถูกโยนขึ้นฟ้า ก่อนตกลงมาคลุมร่างที่เริ่มเน่าเปื่อย มีดินโคลนติดเต็มไปหมด เขาก้มตัวอุ้มร่างนั้นเอาไว้ ก่อนจะกระโดดขึ้นหลังม้า ควบม้าผ่านป่าต้นสิ่งไป ยังที่ที่เส้นขอบฟ้าจรดกันอย่างบ้าคลั่ง เหลือให้ท่านไว้เพียงเศษธุลี บทที่ 1เดือนยี่เป็นช่วงเวลาที่ดอกไม้บานสะพรั่ง ไม่ว่าจะเป็นดอกซิ่งสีขาวสะอาดตา ดอกกวางตุ้งสีเหลืองอ่อนที่ชูช่อเต็มท้องทุ่ง ต้นหลิวที่กิ่งใบหลิวทิ้งตัวเป็นพวงเขียวขจี ในภวังค์ความคิด ใครได้ยินเสียงร้องเพลงเบาๆของนาง เหมือนปีที่แล้วที่อยู่ในหมู่บ้านห่างไกลและธุรกันดารเขาได้แต่นอนนิ่งอยู่บนเตียง ส่วนนางตากผ้าอยู่หน้าบ้าน แสงแดดส่องผ่านกระดาษปิดหน้าต่างที่เหลืองกรอบ เห็นเป็นเงารางๆ คล้ายกับผีเสื้อกำลังโบยบิน นางคือซื่อซือซาน นางเป็นเหมือนคนอื่นๆ ที่ไม่มีชื่อเป็นของตัวเอง นางยังจำเรื่องราวก่อนมาที่นี่ไม่ได้นอกจากต้นสาลี่ที่ยื่นกิ่งก้านออกมาตามทางที่รถม้าแล่นผ่าน กับท้องทุ่งที่มีดอกหญ้าสีเขียวบานเต็มแล้ว นางก็จำอะไรไม่ได้ นี่เป็นเพียงความทรงจำเดียวที่นางมีอยู่ การฝึกฝนเพื่อให้ตัวเองกลายเป็นนักรบเดนตายทำให้นางสูญเสียความเป็นมนุษย์ และความกลัวต่อความตายไปโดยสิ้นเชิง กลายเป็นสุนัขที่ภักดีต่อเจ้านายเพียงเท่านั้นหลายปีต่อมานางยังสงสัยว่าตนเองกินยาผิดจนทำให้สมองมีปัญหาหรืออย่างไร ไม่อย่างนั้นแล้วนางจะชอบคนสารเลวคนนั้นได้หรือ ความจริงแล้วถ้าเทียบกับนักรบเดนตายคนอื่นๆ นางไม่ผ่านเกณฑ์ นางกลัวตาย กลัวตายมากถึงขนาดสามารถทำตัวเหมือนสุนัขเพื่อให้มีชีวิตรอดต่อไปได้ตอนที่นางเข้าไปด้านใน มีหญิงสาวสวมผ้าโปร่งสีดำปิดบังใบหน้า อายุประมาณเดียวกัน ยืนอยู่ในห้องโถง10 กว่าคน นางเดินผ่านหน้าหญิงสาวเหล่านั้น โดยไม่กล้าชำเลืองมองซ้ายขวา เดินไปจนถึงหน้าผ้าม่านที่กั้นอยู่กลางห้อง นางคลุกเข่าลง สายตาตกอยู่บนพื้นที่ห่างจากหัวเข่าหนึ่งไม้บรรทัด นายท่าน คุณซือชีป่วย ให้เจ้าไปแทน เสียงที่ฟังไม่ออกว่าเป็นชายหรือหญิงดังขึ้นมาจากด้านใน เห็นได้ชัดว่าคนพูดจงใจเปล่งเสียงให้คนแยกแยะเพศไม่ออก เจ้าค่ะ เสียงตอบรับดังขึ้นแทบจะทันที แม้นางไม่รู้ว่าจะต้องทำภารกิจใดก็ตาม ดีมาก เข้ามานี่ เสียงจากด้านในดังขึ้นอีกครั้ง ซื่อซือซานไม่กล้าลุกขึ้น นางคุกเข่าใช้มือสองข้างยันพื้น แล้วคลานไปข้างหน้า เมื่อคลานผ่านผ้าม่านเข้ามา นางก็หยุดนิ่ง รองเท้าผ้าไหมที่ปักลายอยู่ในเนื้อผ้าคู่หนึ่ง ปรากฏเข้าสู่สายตาอย่างเงียบงัน มีกลิ่นกำยานอ่อนๆโชยเข้าจมูก นางบังเกิดความกลัวขึ้นมาทันที ยังไม่ทันได้ทำความเข้าใจว่าอะไรเป็นอะไร ฝ่ามือของอีกฝ่ายก็วางลงกลางกระหม่อม สีหน้าของนางแปรเปลี่ยนเล็กน้อย ก่อนกลับเป็นปกติอย่างรวดเร็ว หลับตาปล่อยให้กำลังภายในที่แข็งแกร่งแทรกเข้าในร่างกายอย่างไม่อาจขัดขืน กำลังภายในสายนั้นทำลายกำลังภายในที่นางฝึกฝนมาอย่างยากลำบากตลอด10 กว่าปี เลือดสดๆกระอักออกมาคำหนึ่ง ร่างของนางทรุดลงกับพื้น ใบหน้าซีดขาวไร้สีเลือด เจ้าไม่ถามหรือว่าเหตุใดข้าจึงต้องทำลายวรยุทธ์ของเจ้า เมื่อเผชิญกับความเงียบงันของนาง อีกฝ่ายจึงถามขึ้นด้วยความข้องใจ ลำคอยังมีรสคาวหลงเหลืออยู่ สื่อซือซานไอแรงๆตอบอย่างนอบน้อมว่า ไม่เจ้าค่ะ น้ำเสียงไม่มีความเครียดแค้นใดๆ เพราะตั้งแต่ถูกพาตัวเข้ามาในองค์กรลับ สิ่งที่พวกนางเรียนรู้เป็นอย่างแรก ก็คือการตอบรับว่าเจ้าค่ะ คนผู้นั้นคงจะคิดถึงเรื่องนี้เช่นกัน มีเสียงหัวเราะเบาๆแล้วโบกมือขึ้น ออกไปให้หมด เจ้าค่ะ ยามที่สื่อซือซานถอยออกจากผ้าม่าน ไม่มีใครอยู่ในห้องโถงแล้ว นางลุกขึ้นยืนอย่างยากลำบาก แต่ยังไม่กล้าหมุนตัว เดินถอยหลังไปจนถึงด้านนอก ขณะที่กำลังจะข้ามธรณีประตู มีเสียงไอดังจากหลังผ้าม่าน สร้างความตื่นตระหนกจนแทบจะสะดุดล้ม โชคดีที่คนด้านในมิได้สังเกต ผู้ควบคุมรออยู่ด้านนอก เขาส่งถุงแพรสีม่วงให้ใบหนึ่ง แล้วก็เดินนำนางไปยังรถม้าที่เตรียมเอาไว้ด้านนอกอย่างเงียบงัน นางรู้ดีว่าภายในถุงแพรสีม่วงมีภารกิจที่ตนต้องทำ เหมยหลิน เหมยหลินหรือ นางพิงศีรษะกับกรอบหน้าต่างรถม้า ฟังเสียงพูดคุยและเสียงหัวเราะของสตรีที่นั่งอยู่ในรถคันเดียวกัน ด้วยความรู้สึกบอกไม่ถูกว่าตื่นเต้นยินดีหรือหดหู่กันแน่ นับแต่นี้ไปนางมีชื่อแล้ว สื่อซือซาน เป็นชื่อที่ใช้แทนคำเรียกขานนางมานานถึง15 ปี จะถูกกบฝังอยู่ในองค์กรลับที่ไม่มีใครอยากคิดถึงมันอีกต่อไป ตราบนานเท่านั้น นับแต่นี้ไปนางมีตัวตน อีกทั้งยังมีคนในครอบครัวที่ไม่เคยเห็นหน้าอีกมากมายก่ายกอง นางเข้ามาแทนที่หญิงนางหนึ่งในหมู่หญิงงาม300คนที่เดินทางมากับขบวนแต่งงานเชื่อมไมตรีขององค์หญิงจื่อกู้แห่งแคว้นซีเยี่ยนมายังแคว้นเหยียน ไม่เพียงจะมีคนถูกแทนที่เพียงคนเดียว หญิงที่มีชื่อนำหน้าว่าคุณนั้นได้รับการฝึกฝนมาเพื่อการนี้โดยเฉพาะ นางแค่โชคดีที่ได้มาแทนที่ บางทีอาจเป็นเพราะเวลาเกือบ5 ปีที่ผ่านไปอย่างไม่มีผลงานอะไรของนางทำให้ผู้ควบคุมเริ่มเกิดความรำคาญ จึงได้หาทางกำจัดนางด้วยวิธีนี้ก็เป็นได้ดีเหมือนกัน ในที่สุดนางก็ได้ออกจากสถานที่ ที่มีแต่กลิ่นแห่งความตายและความเน่าเฟะ ออกมาดูทุ่งหญ้าและดอกไม้ที่ฝังอยู่ในความทรงจำส่วนลึกของนางได้แล้ว ถึงจะไร้วรยุทธ์ ถึงจะมียาพิษที่อาจกำเริบทุกๆเดือน ฝังอยู่ในร่างกาย แต่ก็ดีกว่าที่ต้องอยู่ในสถานที่ที่ต้องต่อสู้แย่งชิงความอยู่รอดตลอดเวลา ยามนี้เข้าสู่ฤดูสารทภูเขาที่อยู่สองข้างถนนหลวงมิได้เขียวชอุ่มอีกต่อไป เริ่มมีสีแดงสลับสีเหลืองแซมระหว่างมวลหมู่ดอกไม้ ดอกไม้ที่ผลิบานยามนี้ใกล้จะโรยรา เมื่อใกล้เข้ามาสามารถเห็นใบไม้สีเหลืองที่บ่งบอกถึงความร่วงโรยเป็นแถบ ลมพัดมาคราหนึ่งมีเสียงดังสู้สู้ให้ความรู้สึกอ้างว้างและเดียวดายเหมยหลินไม่ชอบความรู้สึกนี้ นางดึงสายตากลับมา ยิ้มน้อยๆให้กับหญิงที่นั่งคุยกันอยู่ ทำราวกับกำลังตั้งใจฟังสิ่งที่พวกนางคุยกัน2 วันก่อนนางถูกส่งตัวไปยังเมืองหยางอันที่อยู่ห่างจากเมืองหลวงเศร้าจริง200 ลี้ ตอนนั้นขบวนเจ้าสาวจากแคว้นซีเยี่ยนหยุดพักอยู่ที่โรงเตี๊ยมหลวงพอดี เมื่อได้เวลาออกเดินทางในวันรุ่งขึ้น เนื่องจากระยะทางอันยาวไกล รถม้าที่หญิงงามนั่งมานั้นเสียหายไป2 คัน จำต้องให้หญิงงามที่นั่งในรถม้า2 คันนั้นแยกไปนั่งคันอื่นๆ เหมยหลินจึงเข้ามานั่งในรถม้าคันนี้ด้วยเหตุผลนี้ หลังจากอยู่ด้วยกัน2 วัน นางก็รู้แล้วว่าเหตุใดจึงไม่มีใครสงสัยในตัวตนของนาง เพราะการเดินทางยากลำบาก อีกทั้งยังมีกฎระเบียบมากมายที่จำกัดการพูดคุย ทำให้หญิงงามเหล่านี้หลังจากลงจากรถม้าแล้วก็แทบไม่มีการสนทนากัน ถึงจะคุยแต่ก็คุยเฉพาะกับคนที่นั่งอยู่ในรถคันเดียวกันมาตั้งแต่แรก ไม่คุ้นเคยกับคนในรถคันอื่น ยิ่งไม่ต้องพูดถึงทหารที่ติดตามขบวน พวกเขาไม่เคยเห็นหน้าหญิงงามเหล่านี้แม้แต่คนเดียว แน่นอนว่าถ้าไม่ได้รับความร่วมมือจากผู้นำแคว้นซีเยี่ยน นางคงแฝงตัวเข้ามาไม่ได้ง่ายๆ แต่นี่ไม่ใช่เรื่องที่นางต้องคิด ก็อย่าไปคิดมาก ถึงจะรู้มากไปก็ไม่มีประโยชน์ เรื่องเร่งด่วนในตอนนี้ก็คือ นางต้องหาวิธีแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ให้ได้ก่อน ภาษาซีเยี่ยน หญิงงามพูดคุยกันด้วยน้ำเสียงอ่อนหวานและนุ่มนวล ราวกับกำลังร้องเพลงเจื้อยแจ้ว น่าฟังอย่างยิ่ง แต่เสียดายที่นางฟังไม่เข้าใจ นางอยู่ในฐานะชาวซีเยี่ยน แต่กลับไม่เข้าใจภาษาซีเยี่ยน มิเท่ากับเป็นข้อพิรุธหรอกหรือ นางเข้าใจว่าขั้นตอนทุกอย่างมีการจัดการอย่างรัดกุมและรอบคอบ แต่เหตุใดจึงปล่อยให้มีข้อพิรุธใหญ่หลวงขนาดนี้ได้ นางทำได้เพียงรับมือกับสถานการณ์เฉพาะหน้าอย่างรอบคอบที่สุด ขณะที่ใช้ความคิด นางรู้สึกใบหูมีลมร้อนๆสัมผัสถูก มีคนกระซิบข้างหู เหมยหลินตั้งสติ สะกดการตอบสนองที่คิดจะผละตัวออกห่างเอาไว้ เบนสายตามองไปด้านข้าง เป็นหญิงสาวหน้าตาสวยหวานที่สุดคนหนึ่ง จ้องมาที่นางอย่างห่วงใย นางคลี่ยิ้มให้อีกฝ่ายอย่างเป็นมิตร ใช้ความคิดว่าจะรับมือกับสถานการณ์นี้อย่างไรดี ตอนนั้นเอง รถม้าที่แล่นไปเรื่อยๆพลันหยุดนิ่ง ดึงความสนใจของหญิงงามข้างกายไปได้ในที่สุด เหมยหลินลอบถอนหายใจ มองไปนอกหน้าต่างเหมือนคนอื่นๆ รถม้าของพวกนางอยู่กลางขบวน จะชะโงกหน้าออกไปดูก็ไม่ได้ มองไม่เห็นอะไร ได้แต่ฟังเสียงว่าเกิดอะไรขึ้น มีเสียงควบม้าอย่างรีบร้อนใกล้เข้ามาทุกขณะ จากนั้นหยุดอยู่ด้านหน้าขบวน ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าจะต้องมีใครเข้ามาขวาง ไม่ให้ขบวนเคลื่อนตัว ในขณะที่ทุกคนสงสัยใคร่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนั้น เสียงฝีเท้าม้าดังขึ้นอีกครั้ง ยังมีเสียงตะโกนร้องแทรกอยู่เป็นระยะระยะ จากนั้นทหารที่นำขบวนก็ไล่คนให้ลงจากรถม้าทีละคัน ที่แท้แล้วขบวนแต่งงานเดินทางมาถึงแคว้นเหยียนช้ากว่าที่กำหนด เนื่องจากมีเหตุการณ์ทำให้เสียเวลาระหว่างทางไปเกือบ1 เดือน เดินทางมาถึงที่ตรงนี้จึงเป็นเวลาเดียวกับขบวนล่าสัตว์ของฮ่องเต้แคว้นเหยียนที่จัดขึ้นปีละครั้งในฤดูสารทเดินทางมาถึงพอดี พื้นที่ล่าสัตว์ก็คือภูเขาลู่ที่อยู่ห่างจากเมืองเส้าจิงมาทางทิศตะวันตกเฉียงใต้300ลี้และยังเป็นเส้นทางที่ขบวนจากสีเยี่ยนจะต้องผ่านจึงเป็นการพบกันโดยบังเอิญทุกคนก้าวลงมาอย่างจนใจรถม้าที่อยู่ด้านหน้าถูกไล่ไปจอดอยู่ข้างทางส่วนรถม้าขององค์หญิงถูกองครักษ์คุ้มกันไปยังขบวนล่าสัตว์ที่มีทหารสวมเสื้อเกราะคุ้มกันอย่างหนาแน่นเวลาผ่านไปราวหนึ่งก้านธูปมีขันทีมาประกาศราชโองการให้ขบวนรถของซีเยี่ยนแล่นตามไปยังภูเขาลู่ทุกคนคุกเข่าอยู่ข้างทางรอจนกระทั่งเห็นฮ่องเต้แคว้นเหยียนที่ทรงฉลองพระองค์ชุดล่าสัตว์ประทับอยู่บนอาชาตัวใหญ่นำพาองค์ชายและเหล่าขุนนางทั้งหลายผ่านไปแล้วค่อยลุกขึ้นยืนขึ้นรถม้าตามไปคงเพราะถูกสถานการณ์ที่ไม่คาดฝันขัดจังหวะอีกทั้งขบวนที่เห็นก็ยิ่งใหญ่มากเสียจนหญิงงามทั้งหลายเมื่อขึ้นรถม้าแล้วก็ยังนั่งเหม่ออย่างตกตะลึงไม่มีใครกล้าส่งเสียงพูดคุยเหมยหลินรู้สึกโชคดีอยู่ลึกๆไม่รู้ว่าโชคดีอย่างนี้จะอยู่กับนางไปอีกนานเท่าไหร่ถ้าไม่หาวิธีรับมือเสียแต่เนิ่นๆเกรงว่าจะเผยพิรุธให้เห็นได้ขบวนรถม้าแล่นไป2 วันก็ถึงจุดหมายกองงานที่พักกางกระโจมบนลานกว้างเอาไว้เรียบร้อยมีท่อนไม้ท่อนใหญ่ล้อมเป็นรั้วอยู่รอบๆมีประตูเข้าออกติดผ้าม่านสีเหลืองด้านนอกยังมีทหารยามเข้าเวรกันเป็นกะเพื่อป้องกันคนร้ายบุกเข้ามาขบวนเจ้าสาวจากสีเยี่ยนนอกจากองค์หญิงและนางกำนัลคนสนิทแล้วคนที่ติดตามมาถูกจัดให้พักอยู่ในกระโจมด้านนอกถ้าไม่ได้รับอนุญาตจะออกไปไหนไม่ได้หญิงงามต่างมีลางสังหรณ์ว่าชะตาชีวิตของพวกนางคงจะถูกกำหนดจากที่แห่งนี้แม้จะทำใจหลังจากถูกคัดเลือกส่งตัวมาพร้อมกับองค์หญิงจื่อกู้แล้วก็จริงแต่ตอนนี้พวกนางพลันรู้สึกหวาดหวั่นพรั่นพรึง หญิงงามอีก5 คนที่พักอยู่ในกระโจมหลังเดียวกันกับเหมยหลินก็มิได้สนุกสนานร่าเริงเหมือนวันก่อนๆทุกคนหน้านิ่วคิ้วขมวดมีความกังวลแสดงออกอย่างชัดเจนสำหรับเหมยหลินที่ไม่สนใจกับเรื่องนี้กำลังนับนิ้วเพื่อคำนวณจำนวนวันที่ต้องหาข่าวที่มีประโยชน์ส่งให้องค์กรเพื่อแลกกับยาแก้พิษเรื่องที่นางรู้สึกว่าโชคดีมีเพียงเรื่องเดียวในตอนนี้นั่นก็คือหลังจากพบกับขบวนเสด็จของฮ่องเต้แคว้นเหยียนทำให้หญิงงามทั้งหลายเริ่มพูดคุยกันด้วยภาษาของแคว้นเหยียนพวกนางพูดภาษาเหยียนได้คล่องแคล่วมากกว่าชาวเหยียนแท้ๆเสียอีก ดีที่ไม่ค่อยได้ชวนเหมยหลินพูด วันรุ่งขึ้นยามแสงอรุณแตะขอบฟ้า เสียงเป่าแตรดังขึ้นไปทั่วลานกว้าง เสียงฝีเท้าม้าดังกระหึ่ม ราวกับเสียงท้องฟ้าคำราม แทรกด้วยเสียงตะโกนอย่างฮึกเหิม ปลุกหญิงงามที่เดินทางมาไกลสะดุ้งตื่น พวกนางมองหน้ากันเลิ่กลั่ก เฉกเช่นกับสัตว์ป่าตัวน้อย ที่กำลังจะถูกไล่ล่าอย่างไร้ความปราณีในป่าเขา เวลาผ่านไปอย่างเชื่องช้าสำหรับคนที่กำลังรอคอยการตัดสินของโชคชะตา ผู้ล่าทั้งหลายทยอยกลับไปที่พัก ในช่วงที่ม่านราตรีทิ้งตัวลงมา คบไฟถูกจุดให้ความสว่างอยู่กลางลานกว้าง เนื้อสัตว์ป่าที่ถูกล่ามาได้กำลังถูกปรุงอยู่บนกองไฟกองใหญ่ เสียงพูดคุยเสียงหัวเราะผ่านช่องเล็กๆของกระโจมเข้ามา ได้รับรู้ถึงความรื่นเริงบันเทิงใจของผู้คนที่อยู่ห่างออกไป ในขณะที่หญิงงามทั้งหลายนั่งอย่างกระวนกระวายในกระโจม มีราชโองการเรียกพวกนางออกไป สิ่งที่อยู่นอกเหนือความคาดหมายก็คือ มิได้สั่งให้พวกนางทำการแสดงที่ตระเตรียมเอาไว้เป็นพิเศษแต่อย่างไร ลานกว้างยามนี้สว่างมากพอที่จะเห็นเศษซากดอกไม้ที่เกลื่อนอยู่บนพื้นดิน ยังมีร่องรอยของมีคมบนพื้นที่แสดงให้เห็นว่าเพิ่งมีการแสดงที่น่าตื่นเต้นผ่านไปไม่นาน หญิงงาม300คนเข้าแถวเรียงหน้ากระดานอยู่กลางลานกว้าง แถวละ30คน ทั้งหมด10แถว เพื่อรอการคัดเลือกจากขุนนางใหญ่ทั้งหลาย เหมยหลินยืนอยู่แถวท้ายสุด นางเอียงตัวไปทางขวาเล็กน้อย จึงมองเห็นฮ่องเต้แคว้นเหยียนผู้สูงศักดิ์ได้ชัดเจน เขาคงเคยเป็นชายหนุ่มที่มีกำลังวังชา มีพลังเหลือล้น เขาคงเคยงดงามอย่างมาก แต่ตอนนี้นางเห็นก็แค่ชายวัยกลางคนที่ผายผอมทรุดโทรมคนหนึ่ง ดวงตาเรียวยาวยังคงมีเสน่ห์ แต่ก็ถูกรอยค้ำที่อยู่ใต้ดวงตาทำลายความเฉียบคมที่เคยมีอยู่ จนรู้สึกถึงความผิดปกติบางอย่าง ที่นั่งด้านล่างทางซ้ายมือ มีชายหนุ่มอายุราว 20-30 ปี รูปร่างกำยำนั่งอยู่หลายคน เห็นได้ชัดว่ามิใช่เชื้อพระวงศ์แต่เป็นแม่ทัพอายุน้อย ที่เป็นกำลังสำคัญในการล่าสัตว์ครั้งนี้ ทางขวามือก็คือองค์หญิงจื่อกู้ ที่มีผ้าโปร่งปิดหน้า นางก้มศีรษะไม่มองมายังหญิงงามทั้ง300คน ตั้งแต่ต้นจนถึงบัดนี้ ส่วนคนที่นั่งอยู่ด้านเดียวกับนาง ส่วนใหญ่จะแต่งกายคล้ายขุนนางฝ่ายบุญ เหมยหลินมองสภาพรอบด้านอย่างถี่ถ้วนดีแล้ว ก็รีบหลุบตามองพื้น มีเสียงไร้พลังแต่ยังมีความน่าเกรงขามแทรกอยู่ดังขึ้น ปลดล็อกตอนต่อไป ฟังต่อทันทีไม่ต้องรอ สมัครสมาชิกพรีเมียม ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวกสามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ